ฮัลโหลทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไป กรุงเทพ อยู่ในช่วงที่แบบช่วงพักฟื้นร่างกายอกหัก เราก็เลยบอกกับเพื่อนว่าเนี่ยมึงกูเศร้าว่ะ มึงต้องไปเที่ยวกับกูให้ได้นะ มันก็โอเค แล้วก็หาวันแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ว ตอนนี้เราตื่นเต้นกันนะแต่ว่าเราง่วงนอน เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนบ้าง วันแรกน่าจะมีเวลาไม่เยอะนะ เพราะว่ามันต้องเดินทางด้วยนะ
แค่เริ่มต้นตอนมาก็ไม่ดีแล้วทุกคน โดนค่าวินไป200แล้วพอเช็คอินเข้าโรงแรมพนักงานบอกว่าให้จ่ายค่ากุญแจอีก500 บาท มันนั่งหงุดหงิดตรงไหนรู้ไหม ตรงที่เราไม่มีเงินสด แล้วเขาไม่ให้โอน เขาบอกว่า ให้ออกมาเบิกตังค์ แล้วก็ไปจ่าย ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ให้โอน เข้าใจไหม สิ่งความประทับใจแรกตอนนี้คือยังไม่มี <laughs> ยังไม่เจอนะทุกคน นั่งรถจากไหนมา นั่งรถจากไหนมา
ชุมพรจ้า
<laughs> พอมาเจอกูที่ไหนกรุงเทพ
กรุงเทพจ้าขยันนี่สัตว์
<laughs> ขยันจัด
เพื่อหาแดก
<laughs> เดินเลาะแล้วจ้า แต่มันใหญ่มาก สถานีกลางบางซื่อ เดินจ้า เดินให้ผอมไปเลย มาถึงปุ๊บอะไรนะ
มา
ซื้อตั๋วกลับก่อนเลย <laughs> ใหญ่มาก มึง เราเพิ่งมาถึงแต่ว่าเราซื้อตั๋วกลับแล้ว
เออสัตว์ ซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวเต็ม
<laughs> โคตรใหญ่เลย
ไปไป ที่ไหนจ่ายตาย
โคตร โคตรใหญ่อะมึงทำไมต่างจังหวัดบ้านเราไม่มีอย่างงี้บ้างวะ
เออไอ้เหี้ย
<laughs> บ้านเรานี่ต่างจังหวัดไม่มีอย่างงี้เลย เดินหลงเดินหลง
ไชน่าทาวน์ครับ
ไชน่าทาวน์เท่าไหร่คะ
ไชน่าทาวน์250ครับ
ค่อยเก็บที่อื่นนะ
มึงแต่ว่ามันแพงมากเลยอะ <laughs> เออ
ใช่มันแพงไอ้เหี้ยกูเลยตัดสินใจไง ค่ารถที่อะไร250กูไปนู่นนะ กรุงเทพกรุงเทพหัวหินนู่นนะ
มันมีทางอื่นเหรอวะ
นั่ง MRT ไปหัวลำโพง
น่าจะถูกกว่าไหม เออ มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาคิดก่อน MRT ก็ได้วะ
กว่า250เจ็บเกิน
ค่าตุกตุก250 บาทไปเยาวราช20 นาที ถ้าเป็นบ้านเราแว้นมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวถึงแล้วอะ <laughs> เศร้าอะ ไอ้เหี้ยมันเหมือนมันเป็นวันแบบวันเศร้าๆอะทำไมทุกอย่างที่เรามาวันนี้มันแบบเศร้าหมดเลยเว้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่เศร้าแล้ว
ไม่ใช่ไม่เศร้า ตังค์เนี่ยเศร้าไอ้เหี้ยในบัญชีเนี่ย250 บาทหัวหินไปกลับกรุงเทพเลย เอ้ย ไปดิ ไปกรุงเทพเลย มันแพงเกินไปปะวะ เดินหลงอยู่บางซื่อนี่แหละ วันนี้มึงจะไม่ได้นอนอีกหนึ่งวัน เพราะว่าจะต้อง
โหสาธุเถอะ
ยาวๆไป มึงจะต้องไม่ได้นอน
ครบ24 ชั่วโมงแล้วแหละ
เกินละ
ที่กูไม่ได้นอนเออ
วันนี้มึงต้องเกิน วันนี้มึงต้องได้นอนตี 3ตี 4นู่นน่ะ
โอ้ตายกูเฮ้ยแต่เยาวราชมันคึกคืนไง
<laughs> เออ ไปหาของกิน มึงเมื่อกี้เรากินข้าวไปคนละเท่าไหร่นะ45 บาท
45 บาท
เอาของกู65อาตีไปประมาณ70 บาท แต่ว่าค่ารถมาไปกลับอะไอ้เหี้ยโคตรแพงอะ แพงกว่าค่าข้าวอีกอะงงมากเลยอะ เฉพาะค่ารถนี่ก็หมดตัวแล้วนะมากรุงเทพอะ
จะเดินทางต้องคิดให้ดี
คิดถึงบ้าน <laughs> คิดถึงบ้านขึ้นมาทันที ค่ารถแม่งแพงจัดเลยอะเราก็เลยตัดสินใจที่จะไป MRT แทนไปตุกๆ แต่ว่าเดี๋ยวขากลับก็อาจจะตุกๆละมั้ง มั้ง เออ อาจจะถูกกว่าก็ได้ แต่ว่าไม่แน่เราอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศนั่งตุกๆขากลับก็ได้
เออ
เพราะว่ามันใกล้กว่าที่นี่ไง คิดว่านะ
อยากนั่งแบบผมบินบินมั่งอะไรเงี้ย
<laughs>
หน้าผากเปิดอะไรแบบเนี้ย
มึงดูสภาพหัว
feeling หมวกกูปลิวระหว่างทางอะไรแบบเนี้ย
ซีรีส์เกาหลีเหรอ
เออ
มึงดูหัวกูตอนนี้มัน
กูไม่เก็บนะปล่อยไอ้เหี้ย เดี๋ยวตายรถตามหลังมาชน
มึงหัวกูยังฟูไม่พออีกเหรอ
เออต้องฟูได้อีก สามแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เยี่ยม
เดี๋ยวมึงแวะเซเว่นด้วยนะ
ซันซิลต้องเข้า
เดี๋ยวกูซาอีก
ไม่เป็นไรมีไดร์เป่าผมที่ห้อง
เออใช่ใช่แต่เก่ามากเลยมึงทริปนี้ตั้งแต่กูมากูยังไม่เจอเรื่องดีเลยอะ
กูเห็นแล้ว แล้วมึงจำไว้นะอย่าหาจองที่นี่อีกสัก ครั้งเดียวพอไปงั้น
ร้านข้าวหน้าเนื้ออร่อยอยู่อย่างเดียวที่ประทับใจ ลองทำตัวเป็นอะไรนะ บ้านนอกเข้ากรุงใช่ไหมตอนนี้อยากกลับบ้านมากเลยอะ <laughs> เห็นราคารถแล้วอยากกลับบ้านมากเลยอะ มันแพงมากเลยอะแพงกว่าค่าข้าวอีกอะ หนีความสงบมาหาความลำบาก ด้วยความที่อยากทำตัวเป็นเด็กเข้ากรุง สุดปังจริงๆนะมึงกับกูเนี่ย
ดีๆเสียเสียงมันไม่ค่อยพอ
ครั้งหน้าเอาอีกไหมครั้งหน้ามาอีกไหม
ไป
<laughs> กูยอมไอ้เหี้ยกูยอม
เราจะไม่มีความหลับจำกันเรื่องนี้
<laughs> เด็กท่องเที่ยวอย่างเราไอ้เหี้ยต้องไปได้ทุกที่
เราต้องลองให้หมดเก็บให้หมด
เด็ก เด็กท่องเที่ยวเด็กท่องเที่ยวอย่างเรา มึงดูสภาพหน้ากูโอ้โห ไม่ไหวแล้ว
นี่แค่กลางคืนนะมึงเดี๋ยวไปเดินกลางวันรู้เรื่อง
เออร้อนดิทีเนี้ย ร้อนเลยเหงื่อซกเลยทีเนี้ย
เราอยู่บางซื่อต้องนั่งกี่สถานีอะมึงดู
อันนี้คือเราจะไปเยาวราชใช่ปะ
ใช่
โอ้โหอีกเดี๋ยวนะแป๊บนึงไอ้แค่19นั่งอืดเลยนะมึงแท็กซี่ไหม
ใช่เอาไงมึงยังขึ้นไปทันนะเออเหี้ย
แท็กซี่ไหม แพงไม่ไหว
ตอนนี้เราอยู่บางซื่อถ้านั่งรถกูว่าเขาน่าจะพากูมาพะนะ
โอ้โห
เนี่ยพนั่ง
เรายอมเสีย250ก็ได้ปะ
ยอมให้ใช้หน้าเท้าที่เหลือกูไม่เอาแล้วแท็กซี่กูยอมให้มึงเพราะมึงอยู่ไกลยืนกันเวียนหัวกูว่า
มึงเราหลับไม่ได้ตื่นหนึ่งเลยอะก่อนเราจะตื่นขึ้นมาใครคิดว่าอยู่กรุงเทพจะสบายมันไม่ได้สบายมันก็จะลำบากแบบนี้แหละการเดินทางอะแต่โชคดีที่ว่ามันมีหลายอย่างให้เราเลือกไงมึงลองไปถามแท็กซี่ก่อนถ้าแท็กซี่ถูกกว่าก็แท็กซี่
มันวัดมิเตอร์ไงเขาก็
เออว่ะ ขับไปแท็กซี่ก่อนไหมล่ะแล้วขากลับก็ค่อยไปกับลุงเพราะว่าขากลับมากูอยากหัวฟู
เออเสี่ยงไป โอเค
<laughs> เชื่อไหมว่าลุงอ่ะจะต้องแบบสมน้ำหน้าพวกกูแหละเพราะแบบเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปไหนไม่ได้มันก็ต้องกลับมาหากู
คิดเยอะเนาะมันต้องคิดเยอะไอ้นั่นมันถูกจริงแต่มันนั่งนานนี่เหี้ย 19สถานี
เออ มึงแต่ก็ไม่รู้ว่ามันถูกจริงไม่จริงอ่ะอันนี้พอหาแล้วเหลือ125แต่อันนู้นน่ะกูไม่รู้เพราะว่าเมื่อกี้ที่เรามาเรานั่งมากี่สถานีนะ
49 บาท
มา29 บาทไอ MRT ที่เรานั่งมาอันนั้นกี่สถานี
สามเองสามสี่
เอาโห อติไป4 สถานี
กูก็ว่าเกือบร้อยแหละ
เออวะก็เกินอ่ะก็ตลกเนาะจะกลับมาขึ้นรถลุงรถลุงหายอีก ลุงไปส่งคนแล้ววันนี้มันคือวันที่โชคไม่ดีมากๆเลยเป็นวันที่รู้สึกว่าหาอะไรประทับใจไม่ได้เลยมันเศร้านะเว้ย ตัดสินใจช้าก็จะประมาณนี้แหละทุกคนลุงไปแล้วทีนี้ก็เลยเหลือทางเลือกสุดท้ายก็คือ <laughs> เรียกแก๊ป แต่ตอนนี้ก็คือถูกสุดแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครจะมาไม่ต้องเตรียมเงินค่ากินมาเยอะเตรียมเงินค่าเดินทางมาเยอะ <laughs> เพราะว่าใช้เยอะจริง
244ยังไง
244ก็จะไม่ต่างกับของลุงแล้วอะเออไอ้ที่สั่งมาเหอะตอนเนี้ยมันไม่มีทางเลือกมันเหลือทางเลือกเดียวแต่แท็กซี่ก็ไม่ไปรถลุงลุงก็ไม่ไป ลุงไปแหละแต่ว่าเราเรื่องมากเอง โทษลุงไม่ได้หรอกอะไรก็ได้ตอนเนี้ยยอมจ่ายแล้วเอียหมดหนทางจะสู้เศร้าเราแม่งก็มาไกลเหมือนกันนะ <laughs> มันหลงอยู่กรุงเทพนี่แหละอีดอกอยู่บ้านนะแว้นมอไซค์กลับเสร็จแล้วถึงแล้วปันเนี่ย <laughs> เดินวนอยู่ตรงเนี้ยชั่วโมงได้มั้ง <laughs> กูยอมจ่าย250เพื่อลุงแล้วแม่งหัวกูจะได้ปิวแล้วทีเนี้ย <laughs> บุญมีแต่กำบังอ่ะ เอ้ยเอาอุ้ยมึงเขารับคนอื่น เขารับคนอื่น มัวแต่ลีลากันเนี่ยกูกับมึง <laughs> เราเดินตรงเนี้ยเป็นชั่วโมงแล้วอะขำวะเด็กท่องเที่ยวอย่างเราแม่งเปิดประสบการณ์ใหม่ในการวิ่งเลยตามตุ๊กตุ๊ก <laughs> แต่ตุ๊กตุ๊กสู้กลับ <laughs> ตลกวะตลกในความมึงกับกูนี่แหละ ไม่เหมือนบุญมีแต่กำบังอะพอเราย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งอะรถก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วพอเราย้ายมาฝั่งนู้นรถก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งมึงบอกลุงเปล่าเนี่ย คันนั้นน่ะ นี่เยาวราชใช่ไหม เหมือนไอติมโบราณอะ
ไอติมโบราณไง
เอาเรามันคือไอติมโบราณ อร่อยดี กรอบมากอร่อย อืม อืม กะเพราจริงๆอ่ะอร่อยมาก แล้วแป้งก็กรอบมากโคตรดีเลย คนโคตรเยอะเลยมึงแล้วก็คนก็หายพึบไปเลยเว้ยงงๆ เป็นไง
อืมเหี้ยเหนียว
อร่อย อันนี้อร่อยน้ำเก๊กฮวยอร่อยมาก มึงกูคำจังหวะช็อต feel ออกกำลังกายเอาหมูชาชูเมื่อกี้ออกไป เต็มหน้าเต็มตาผ่านแบบปรืดเห็นคนอื่นอยู่ชั้น2ตัวเองลงมาชั้น1ไอ้บู ดูสภาพไอ้บู ไอ้บูยังไม่ได้นอน1วันกับอีกเท่าไหร่นะ
นับปะตะอี
อาการเป็นยังไงบ้างสำหรับวันแรก
สภาพอีเหี้ย ยังจะถามกูอีก
เกิน1วันแล้วที่ไม่หลับไม่ได้นอนเกิน1วันแล้วที่มึงยังอยู่รอดรู้สึกยังไงในตอนนี้
หัวกูถึงหมอนแล้วตอนเนี้ย สัตว์กายหยาบกูที่ยืนอยู่เนี่ย
วันนี้เดินไปกี่กิโลละ
ไม่ต่ำกว่า15 โล
เนี่ยโคตรเหนื่อยแต่ว่าสนุกดีนะดูแบบดูมีอะไรทำอ่ะ
เลย
เดี๋ยวครั้งหน้าไปหาอะไรลำบากลำบากทำอีกนะ
พอเถอะอีเหี้ย
นี่คือบู บูคือเพื่อนเราตั้งแต่สมัยมหาลัยเด็กท่องเที่ยวอย่างเราจะต้องไปเที่ยวเด็กท่องเที่ยวอย่างเราจะไม่อยู่เฉยเพราะว่าเราจะไปเที่ยว ทุกที่ที่เราอยากไปกลับไป20อีกครั้งตอนนี้เกิด
28อีสัส
กู27
27ย่าง28มึงเกิดปีอะไร
กูเกิด95
เกิด95กับมึงนี่แหละ
อ่ะมึงก็เท่ากูดิ
มึงเกิดเดือนอะไร
เดือนพฤศจิ
กูเกิดกรกฎาคมกูแก่กว่ามึง 2 เดือน
อ่ะมึงเออ แต่ไม่เป็นไรนะเอาเด็ก
27อยู่ตอนเนี้ย
27ก็แค่ปากซอย ทั้งหมดคือภาพงานศิลปะ มันสวยมาก แล้วแบบแสงดีมากเขาทำทุกอย่างแบบดีมาก โอ้ เราจะไปไหนกันต่อนะ
ดิวัน
ดิวันเดินเก่งมากอยู่กรุงเทพอะ20 โลใช่ไหม
อ๋อ
2 วันอะ
2 วันรวมๆ20 โลไอ้สัส โอ้บ้านนะกูใช้ชีวิตได้ ปีหนึ่ง20 โลเนี่ย
หมายถึงเดิน
เออ
เพราะปกติใช้มอไซค์มันสะดวกกว่านี้อะเราว่าอยู่กรุงเทพมันแบบมันใช้เวลาเดินทางเยอะมากๆอะคือถ้าอยากจะไปไหนสักที่หนึ่งก็ต้องเผื่อเวลาไว้อย่างน้อยแบบ1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่าเดินทางก็โคตรแพงเลย
เขากะเวลากันยังไงไม่รู้นะคนที่นี่
เออเขาเก่งมากอะคือถ้าให้เรามาเที่ยวอะเรามาได้นะแต่ถ้าให้แบบอยู่ระยะยาวอะเราว่าเราไม่รอด <laughs> ขนาดเราอะเคยมาฝึกงานแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้จ่ายค่ารถเท่าตอนนี้อะ
ไม่ค่อยได้ไปไหน
เออไม่ค่อยได้ไปไหนจะว่าไปเวลาแป๊บเดียวเองเนาะ2 วันอะนี่แบบจะเข้าคืนที่3แล้วอะ
วันแรกเรามาเย็นแล้วไงค่ำแล้วอีสัตว์ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เออค่ำไม่พอ ค่ำไม่พอมันจ่ายเงินยับเลยเหี้ยวันแรกอะแบบโคตรเซ็งอะแต่ว่าพอวันที่2ก็เหมือนแบบว่าเราอะเริ่มฉลาดขึ้นไงเริ่มใช้เงินเป็นแล้วแต่วันแรกมันจ่ายยับเลย100
เออ อืม
200มันกูฟักอย่างเดียว
โง่ตอนนั้น
<laughs> แต่ตอนนี้เออตอนนี้เริ่มฉลาดแล้ว
เริ่มฉลาดแล้ว
แม่ค้าดูไม่ค่อยบริการเลยอะ แบบ ไม่รู้สิ
ของมึงละ
เออ
กินของหวานก่อนเลยไอ้เหี้ยของคาวไม่ได้แดกที
เป็นไง
อร่อย
เห็นหน้าไม่รับแขกเลย
อร่อยจริงนะสัตว์ อร่อย
มันก็ดีนะเป็นไง
กูกลัวเสื้อเลอะจังวะ ก็อร่อยนะ
ก็โอเคอะ สรุปดิมึงเราสรุปกันมึงประทับใจอะไรบ้างในเรามาเนี่ย
กูจะหลับไหล นอนตากแอร์ นี่แหละกูชอบที่สุดแล้วไอ้สัตว์นอนเนี่ยท่าเนี้ย แอร์เย็นๆนะโคตรชอบ
มึงรักแน่ว่าจะอยากมานอนจากที่การที่เราไปเที่ยวมึงประทับใจอะไรบ้าง
หอศิลป์ไป
เออกูก็ชอบหอศิลป์ที่สุดดูมีอะไรที่สุดแล้วอะ
หอศิลป์ถือว่าโอเค เออดูได้อะไรอะไปแล้วกูได้อะไรอะเออ
เออดูแล้วแบบได้อะไรที่สุดแล้วแล้วสิ่งที่มึงไม่ชอบ <laughs> น่าจะเยอะกว่าสิ่งที่ชอบแล้วจะทรงแล้วอะ
ดีวันไอสัตว์มีแต่คนจีนนี่ฮาวนี่ฮาว
กูว่าดีวันอะมันไม่ใช่ทางเรา
กุ้งถังอะมึงคิดดูขายอยู่ประมาณ20 ล้าน
<laughs>
สัตว์เดินไปตรงไหนก็เจอแต่กุ้งถังกะอะไรนะเล้ง
เออกับเล้ง
ไอสัตว์ขายคู่กัน20 ล้านได้
โอ้โหแล้วมันขายแบบเหมือนกันหมดเลยอะเมื่อก่อนอะมันยังมีแบบหลากหลายบ้างไงแบบซี่โครงใช่ปะเออที่เคยเห็นแบบขายเยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วอะเออ
งง ร้านปิดเยอะกว่าร้านเปิดมันมีแต่คนจีนนะง่ายๆตอนนี้นะมึงถ้ามึงไปนะมึงเจอคนจีนประมาณ80%
อืม เออคนไทยก็คือน้อยมากก็มีพวกกูสองคนนี่แหละคนไทยดีวันอะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเราอะแล้วอะตอนเนี้ยไม่ได้รู้สึกว่าคึกคืนหรือว่าต้องมาเที่ยวขนาดนั้นอะแต่ว่าเห็นคนรีวิวว่าเออเนี่ยต้องไปที่นั่นที่นี่นะอะไรเงี้ยแต่พอเราไปจริงๆแล้วรู้สึกว่าครั้งเดียวพอเอออย่างหนึ่งก็ไม่ชอบเลยก็คือวันแรกอะเหมือนเราแบบเราโง่อะมึงเหมือนมาแล้วเหมือนแบบเราโง่อะ <laughs> เหมือนแบบค่ารถมันก็เสียแบบยอมเสียโคตรแพงอะเหมือนโดนเกินราคาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะค่าวินนั่ง15 นาทีแบบ200อะไรเงี้ยแบบไม่ไหวอะแต่วันแรกยอมจ่ายไงเพราะวันแรกเราโง่ไงแต่ว่าวันที่2อะเราแบบมันก็มีไอเนี้ยให้เราไปหลายอย่างอะมันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปอันไหนอะ แต่ว่าวันแรกเราเลือกที่จะไปวินก่อนไงแต่ว่าแก๊ปอะเรายังไม่ค่อยรู้สึกผิดหวังเท่าไหร่นะเพราะว่าเหมือนแบบมันไกลด้วยเนาะ
มันไกลแล้วมันก็คิดราคาให้สมจริง
รู้สึกว่ามันคุ้มอะสำหรับแก๊ปอะ
คือเรารู้ราคาแล้วเราถึงยอมไปอ่ะ
จริงแล้วมันมีส่วนลดให้เราด้วยอะ
ใช่
นี่แต่วินกูแม่งวันแรกกูไม่ประทับใจเลยแม่งยังโมโหยังเคือง
เมื่อกี้จะโทรมาถามกูไอ้เหี้ย
กูเคืองจนถึงตอนเนี้ย
อยู่หมอชิดนั่งวินมาสุทธิสาร 200กูไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วตอนลุงคนขับรถอะที่มาส่งที่หมอชิดอะตอนแรกเขาจอดที่หน้า MRT หมอชิดเว้ยแล้วกูถามว่าลุงเนี่ยถึงหมอชิดยังบอกว่าลุงหนูจะไปไหนกูบอกว่าหนูจะไปหมอชิดกูยังไม่ถึงหนูขึ้นไปก่อนขึ้นไปกูก็เอาโอเคขึ้นไปก่อนไอ้เหี้ยแล้วมึง MRT หมอชิดกับหมอชิดอะห่างกันไม่ถึง5 นาทีอะ
ใช่มันใกล้
แล้วลุ งก็บอกให้กูไอ้หนูเนี่ยถึงหมอชิดแล้วกูบอกแล้วมันต่างกันยังไงวะอะไรเงี้ยขามาแล้วพอลงปุ๊บก็เจอนั่นน่ะไอ้วินมอไซค์ลากกูไปเลยกูโง่ด้วยตอนนั้นอะ
วินจากหมอชิดที่ลงรถ แล้วก็มาลงที่ BTS หมอชิดถูกไหม
ไม่ใช่ ลุงอะจอดที่ MRT หมอชิดก่อนเพื่อที่
คือมันมี MRT จตุจักรตรงนั้นน่ะมึงลงตรงนั้นปุ๊บมึงจะจ่ายค่าวินประมาณไม่เกิน60 บาทแล้วมึงก็นั่ง MRT จตุจักรมาลงสุทธิสาร24 บาทแล้วมึงก็เดินเข้ามาถึงเลย
เนี่ยไม่ถึง100ไม่ถึง 200ด้วยอะ
ไม่ถึง 100 ไม่โทรถามกูไง
พอลุงอะไปที่หมอชิดปุ๊บใช่ไหมก้าวเหยียบแตะพื้นที่กรุงเทพปุ๊บอะวินมอไซค์เรียกกูเลยเฮียไปไหนหนูไม่มีส่งไหมอะไรเงี้ยอีโดก็
ร้อยไอ้เหี้ย
200 ไอ้เหี้ยดีกูถามราคาก่อนแล้วเขาก็เหมือนแบบอ้ำอึ้งอะมึงตอนแรกเขาจะแบบ250หรือ220นั่นแหละแล้วแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วอยู่ดีก็แบบ200ก็ฮะ200เลยเหรอ
สบายไปเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย15 นาทีเองนะแบบเขาบอกไกลนะหนู10 กิโลนะอะไรเงี้ยทำพูดเหมือนกูไม่เคยขับรถมอไซค์อะไอ้เหี้ยกูเหยียบพื้นที่กรุงเทพครั้งในรอบหลายๆปีที่กูมาเที่ยวแล้วแบบกูเจอ200กูความรู้สึกแรกคือเฟลไปเลยอะคือรู้สึกไม่ประทับใจแล้วมาถึงที่โรงแรมให้จ่ายตังค่ามาจำกุญแจไอ้ที่เคืองอะไม่ใช่ว่าไม่ได้หมายความว่าที่เราต้องจ่ายให้เขาแต่มันเคืองที่ว่าเราไม่มีเงินสดให้เขาแล้วเขาไม่ให้เราโอนอะเขาให้เราเดินไปเบิกตังค์แล้วก็เดินกลับมาเพื่อที่จะมาจ่ายเขาอะแล้วเราก็แบบมันก็รู้สึกแบบไม่พอใจอะคือนึกออกปะคือเรานั่งรถมาไกลแล้วแบบมันยังต้องมาเจอความวุ่นวายที่1แล้วก็มาเจอความวุ่นวายที่2ติดต่อกันแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดอะแต่ว่าวันแรกก็ถือว่ายอมจ่ายเพราะว่าเหมือนแบบยอมเสียค่าโง่ไปอะไรเงี้ยแล้วพอวันที่2อะเหมือนเราก็ปรับตัวได้ใช่ไหมเราก็ไปเลือกที่รู้สึกว่า
อืม
มันเดินทางที่จะแบบสะดวกขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยราคาแม่งห่างกันลิบลับเลยอะมึงรู้สึกว่าการอยู่กรุงเทพเป็นไงวะคือก่อนหน้ากูก็มาฝึกงานใช่ไหม9 เดือนแต่กูก็ไม่ได้แบบต้องมาเดินทางแบบเยอะขนาดนี้อะเหมือนแบบว่าอยู่ใกล้ BTS ไงก็เลยแบบไปไหนก็ไปกับ BTS อย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบมีแท็กซี่บ้างแบบบางครั้งอะไรเงี้ยพอมาครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่าทำไมมันวุ่นวายจังวะอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าการอยู่กรุงเทพอะมันไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตในการเที่ยวหรือเปล่าวะทุกอย่างมันแออัดหมดเลยอะมันเหมือนทำงานแข่งกับเวลาปะวะเหมือนเราจะเดินทางไปไหนสักทีเราใช้เวลานานมากถ้าสมมติว่าคนแบบปวดขี้อะแล้วแบบต้องรออยู่บนรถเป็นชั่วโมงอะแบบว่ารอรถไอเนี่ยรถเมล์เป็นชั่วโมงเงี้ยมันก็ขี้หดก่อนอะ แทนที่มันจะแบบกระจายกระจายไปที่อื่นบ้างอะไรเงี้ยทุกคนก็คือเหมือนแบบมากระจุกอยู่ที่เดียวอะ ตอนเย็นนี่คือไม่ต้องพูดถึงรถติดมาก
ประสบการณ์ไอ้สัตว์
เออประสบการณ์เด็กท่องเที่ยวอย่างเราต้องไปทุกที่ ที่อยากจะไป
อืมภูกระดึง10 กว่าโลมึงยังขึ้นมาได้แล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เออแต่โชคดีที่ว่าที่นี่มันยังมีตัวเลือกอื่นไงแบบ MRT BTS รถเมล์แท็กซี่ตุ๊กตุ๊กอะไรเงี้ยคือมันก็มีเยอะมากมันเป็นแค่ความโชคไม่ดีของเราอะที่เราแบบเราโง่ไงวันแรกอะ
อืม
<laughs> เสียค่าโง่ไปเฮีย200ดอกแต่ก็ช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้วแล้วกูขำอย่างหนึ่งวันแรกที่เราแบบเราไปยิงกับลุงตุ๊กตุ๊กไอ้เฮีย แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นอะเฮ้ยแต่อาหารเยาวราชก็โอเคอยู่นะแต่ที่ชอบที่สุดเลยอะที่มาที่เนี่ยหอศิลป์ประทับใจมากมันดูแบบมันดูชิลๆอะคนก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมึงเอาจริงกูว่ากูก็สวยเหมือนกันนะ
โอ้ยสัตว์
<laughs> เหนื่อยเฮียคนก็หาเหนื่อยมึงทำไมเราถึงเป็นเพื่อนกันได้วะ
เอาเรียนที่เดียวกันไอ้สัตว์เรียนห้องเดียวกัน
กูว่ามึงกับกูต้องมีอะไรที่เหมือนกันบ้างแหละแม่งไม่งั้นคบกันไม่ได้หรอก
ไม่มีใครคบ
มีกันอยู่สองคนมึงกูเนี่ย
จบไม่มีใครคบนะ
หมดแล้วมึงกูสองคนนี่ดอกตลกว่ะตลกชีวิตอะกูบอกมึงว่าเนี่ยมึงอะต้องมามึงต้องมาเที่ยวกูให้ได้นะนั่งทอ
อืม
<laughs> ชุมพรมาเจอกันกรุงเทพจ้าเสียค่ารถอะไรนะรถไฟอยากชิวๆเสียค่ารถไฟเท่าไหร่นะ500กว่าบาทเหมือนชีวิตมึงแบบว่ามึงรู้เส้นทางเยอะมากอะ
ศึกษาไอ้สัตว์จะไปไหนจะได้ไปสะดวก
เออมึงแบบมึงไป
กูบอกไอ้เหี้ยถึงแล้วยังไม่ลุกจากรถเมล์เลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูปล่อยให้เลยป้ายเดินขึ้นมาอีกที ไอ้สัตว์
เคยดูนะแต่ว่ากูก็ยังหลงอยู่ดีอะกูไม่เคยรู้ทางอะไรสักอย่างตอนที่มึงอกหักอะมึงทำไงวะกับตัวเองอะ
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไร
มึงไม่รู้สึกเลยเลยตอนที่มึง
เออกูอยู่เฉยๆของกูนี่แหละงานการกูก็ทำปกติ กูไม่ได้
<laughs> มึงไม่มีดราม่าแบบว่าร้องไห้แบบไอ้อย่างนั้นอย่างงี้ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีใครไม่มีใครมาแบบว่าโอ๊ยอย่า อะไรแบบเนี้ยมึงนึกออกไหมไม่มีใครมาโอบอะไรกูเพราะกูไม่เป็นอะไร
เฮ้อ มีด้วยเหรอวะ
รู้สึกไหมมันก็รู้สึก กูก็ร้องแต่กูร้องแค่2 วัน2 วัน
โอ้ย วันหนึ่ง2 วัน
นี่กูก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว
แค่นั้นน่ะ
เออแค่นั้นแหละมึงไปถามแม่กูไปแม่กูไม่เห็นอะไรด้วยซ้ำว่ากูเป็นอะไรมั่ง
มึงดูทำไมมึงดูไม่ ทำไมมึงดู ไม่เสียใจเลยเลยวะ
อยู่นานจนกูไม่รู้สึกอะไรแล้วมั้ง
เออเหมือนแบบมันก็ชินกันไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอนะ
เออมันไม่ได้แบบคนข้างรักอะถ้าข้างรักก็น่าจะตายกันไปข้างหนึ่งแหละ
เออ แรกๆมันก็คลั่งรักหมดแหละวะคนหน้าตาดีอย่างกูแม่งทำไมจะต้องมาโสดซ้ำๆอย่างงี้วะ
ไอสัตว์ไม่เข้าใจต่อไปกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คนอย่างกูเนี่ยไม่น่าโสดหรอกติ๊ง
หาหมอมั่งไอ้เหี้ยมึงอะ
มันมีคนเข้าหากูเยอะมากเลยนะแต่ว่ากูไม่ได้อยากได้อะขนาดนั้นอะมันไม่ได้มีคนที่ทำให้กูรู้สึกว่ากูอยากจะแบบอยากจะมีเขาในชีวิตกูอะแล้วกูก็ไม่ตอบใครด้วยขี้เกียจแล้วก็บ่นเหงากูก็งงเลยเหมือนกันเราจะต้องเก็บตังค์แล้วก็ไปต่างประเทศนะเข้าใจไหมกูจะพาไปหามินนี่ให้ได้นะกูจะไปหาผัวเกาหลีเลยอีดอก
จองตั๋วเลยสัตว์ อย่างเงี้ยอะไร
กูต้องเก็บตังค์ไปดูกาบี้ก่อนมึงเข้าใจไหมหลังจากที่กูไปดูกาบี้อ่ะกูถึงจะไปกับมึงได้เข้าใจไหมอีน่า
ตังกูหมดแล้วนาทีนั้น
มึงก็เก็บไว้ก่อนเออเห็นไหมมึงได้ตั้ง 3 ช่วงอีเวน
โบนัสโบนัสเล็กโบนัสเล็กกูออกทุก3 เดือน
เห็นไหมมึงได้เยอะกว่ากูอีกเนี่ยมึงอะสมควรได้ไปก่อนกูด้วยซ้ำ
กูจะไปคนเดียวกูไปทำส้นตีนอะไรล่ะ
เออนั่นแหละ
กูไปหาคนไปชิบหายเป็นเพื่อนกูสิ
มึง
ปล่อยเรื่องอะไรให้กูไปชิบหายอยู่คนเดียวต่างประเทศไอ้สัตว์
มึงกับกูอะ หนีไม่พ้นเลยไอ้เหี้ย
เออพากูไปชิบหายด้วยคอยดูนะไอ้สัตว์หลงหนักกว่านี้อีกคอยดูยืนเออแดกอยู่อะไรกูบอกเลยเกาหลีไม่ใช่
มึง กูแล้วกูถามหน่อยเนี่ยวันเนี้ยทั้งวันอะเรากินแต่อาหารเกาหลีเนี่ยมึงรู้สึกอะไรบ้างไหม
อันยองอาเซโยซึมซับดีสัตว์เดี๋ยวจะได้ไปแล้ว กูบอกเลยนะเกาหลีน้อยนะที่จะพูดอังกฤษได้อะ คนเกาหลีอะมึงต้องไปฮันยองอาเซโยเท่านั้นแหละ
โอ๊ย โอ๊ย เหี้ยหาผัวเกาหลีแล้วมั้งไปเกาหลีอะกูพางไปหาเปิดกูพางไปหาเมียกูไปหาผัวอีดอก